วันมาเบ่งเอือกางแตงหมาบา่ได้เพาะดิสต้องหน่อยปุ่นหาหน่อยอึเกันเครือมันไห้เจ็บหน่อยมันอัดสีร้ายกว่าหันเนาะแต่ว่ามันหกอะไรอะแล้วสวนมันเอ้าบ่เพาะมันหกแห้งเลือจากอันเขาลักเขาเอาแล้วเห็นเห็น dù nó pa hụt nè Xong mình lừa Hoặc hài hòi nó mình dù cày cày bạn Cái mô bạn thì nó không mà nó mãi không ạ à, con nghèo mình kìm đại thôi Hoặc vật ồ mà Tôi nói nhưng mà mình nhớ Một lần tí hẹn em không có cái gì mỹ thằng này Phải thì anh à, này sau cái đại phun Chứ phun mạng đừng cho hết một khỏi mái phút มันไปเหใช้หน่อย,อยพีทั้งหมดจักหน่อยพอไหามเจ็ดแปดเก้าีสิบน่อยอาจจะมีอะแล้วอน่บริเวณที่มันหกนี่มันเลือกเขาเอาเนี่เพื่อเครื่อซ้องเรื่อนอัละแต่ว่ามันมาเนะน,นี้จะผนหน่อยนะแก้แล้วพอสชยปะออ เ่ากันเลยั้งไเชีเจ้าก็ตาดีเท่าคือนเจ้าตาลายั้งใช่จใช่ดูเพลิม่ะอืมทางนั้นที่เท่าไงคุโอ้มันอกคุมันยูทางไหนคุณิกะ